สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวตัวนาฬิกานะคะ รุ่น 1806A นะคะ PVC นะคะ 18 นิ้วนะคะสำหรับตัวเลขนะคะอ่าเป็นรุ่น Super Bright นะคะ แสงค่อนข้างแรงนะคะอ่าสามารถมองเห็นได้ระยะไกลนะคะ ได้ถึง 50-60 เมตรนะคะอ่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแสงแรงมากนะคะ อาจจะได้ถึง 100 เมตรเลยด้วย แล้วตัวเลขมีความสูงมากนะคะ ระดับ 18 นิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันรีโมทกันนะคะ ว่าทำงานอะไรได้บ้างนะคะอ่านี่เราจะลองเปิดปิดผ่านรีโมทนะคะเนี่ยค่ะพอเนี่ยค่ะเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะ พยายามยิงให้โดนนะคะเดี๋ยวเรากดเครื่องหมายดอกจันนะคะ ที่เป็นรูปดอกไม้เนี่ยค่ะ เพื่อทำการ set up นะคะ กดลงไปค่ะในส่วนของ DHP นะคะจะเป็นการตั้งนะคะ ว่าจะให้แสดงอะไรบ้างนะคะ อย่าง DH1 เนี่ยเป็นการตั้งอุณหภูมินะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งอุณหภูมิไว้นะคะ เดี๋ยวเราลองใส่ 05 นะคะ เพื่อที่จะตั้งอุณหภูมิให้แสดงขึ้นมานะคะ ตอบโอเคนะคะ พอลูกค้าใส่ตัวเลขเสร็จให้ตอบโอเค เพื่อเป็นการเซฟค่านะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายกลับนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงอุณหภูมิขึ้นมาด้วยนะคะ อุณหภูมิเนี่ยก็จะจับจากรอบๆนะคะ รอบๆอากาศตรงนั้นเลยนะคะกลับไปที่เครื่องหมายดอกจันเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปที่ฟังก์ชันต่อไปกันนะคะ ที่เราจะใช้บ่อยๆเลยก็คือฟังก์ชัน DHP นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Test Display นะคะ เวลาที่ไฟดับหรือไฟตัวไหนมีปัญหาเนี่ยลูกค้าสามารถ Test Display ได้นะคะ ก็จะแสดงอย่างนี้นะคะถ้าเกิดมีไฟดับหรืออะไรเงี้ยลูกค้าสามารถแจ้งให้เราเข้าซ่อมได้เลยนะคะในส่วนต่อไปนะคะ เราไปต่อนะคะ ในส่วนของ Brightness นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Bright Night นะคะ ข้อดีของรุ่นนี้จะสามารถตั้งได้ทั้ง Night แล้วก็ Day นะคะ อย่าง Night เนี่ยเราอาจจะตั้งแค่2นะคะ เดี๋ยวเราลองตั้งให้ดูเป็น 6 ก่อนนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ พอตกกลางคืนนะคะ ก็จะแสดงแสงระดับ 6 นะคะ แต่อยากแนะนำให้ลูกค้าใช้แค่ 2 ก็พอนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปในส่วนของ Bright Day นะคะอันนี้ Bright Night เดี๋ยวลองตั้งแสง 9 ก่อนนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ มันจะแสดงแสงแรงมากนะคะ เดี๋ยวลองกดกลับกันดูนะคะ เนี่ยแสงก็จะแรงขึ้นมาอีกนะคะโอ้แสบตามากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปในส่วนของ Bright Day นะคะ Bright Day นี่ก็คือสำหรับตั้งตอนกลางวันนะคะ อ่า ตอนกลางวันเดี๋ยวเราจะตั้งสักหกนะคะ เพราะว่าแสงค่อนข้างแรงนะคะ กลางคืนเราจะตั้งสักสองนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็คือเขาใช้แสงของตอนดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกทำจากกล่อง PVC ขนาดหนานะคะแล้วก็ใช้งานภายในนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากใช้งานภายนอกเนี่ยสามารถแจ้งได้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ 0644526391 นะคะ